นี่คุณผู้ชมดู เนื้อมีความยืดหยุ่น
มันจะแบบคะ ออเดอร์เยอะมากเลยค่ะ
แล้วอย่างนี้แบบขายขนมอ่ะเพื่อนที่โรงเรียนแบบเกาะแน่นเลยไหม
อย่าเรียกว่าจ่ายตังค์ดีกว่าค่ะ เรียกว่ามาขอกินดีกว่าค่ะ เจอหน้าปุ๊บชีสเค้กอย่างนี้เลยค่ะ พี่แพรวช่วยเปิดเตาล่างให้หน่อยค่ะ
โอเคค่ะ เพิ่งเคยเข้าครัว มันหนักอ่ะ กินอะไรอ่ะ กินบราวนี่ไง อ้วนหรอ รู้จักไหมคะขนมคีโตค่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่อ้วนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่แกะกล่องของ SME Startup ของเรานะคะและวันนี้เนี่ยแพลก็ได้รับหน้าที่จะพาทุกคนเนี่ยไปพบปะกับน้องๆวัย Teen นะคะที่มีความสุดในแต่ละด้านกับรายการสุด Teen ฝันให้ไกลไปให้สุดของคนวัย Teen นั่นเอง แล้ววันนี้เนี่ยแพลก็จะพาทุกคนมาพบกับเจ้าของธุรกิจเบเกอรี่ที่มีอายุน้อยมากแต่เขาก็ทำเงินจากการขายขนมได้ไม่น้อยเลยทีเดียวและขนมที่เขาทำเนี่ยก็คือขนมคีโตค่ะน่าสนใจแล้วใช่ไหมงั้นเราไปพบกับเขาในบ้านกันเลยดีกว่าไปค่ะ ตอนนี้นะคะแพลก็อยู่กับน้องริสานั่นเอง หลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาน้องมาจากรายการ MasterChef
มั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
มั่นใจ
ก็ค่อนข้างที่จะ famous นิดนึงนะคะ
ใช่
<laughs> เราเริ่มมาอยากทำขนมเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
จริงๆ หนูเป็นคนที่ชอบกินค่ะ จะเริ่มเข้าครัวทำอาหารตั้งแต่แบบว่าห้าหกขวบอย่างเงี้ยแหละค่ะ
โอ้ ห้าหกขวบ
ก็ ต่อเก้าอี้ขึ้นไปทำครัวอย่างเงี้ยแหละค่ะ เพราะว่าจะที่บ้านค่ะจะมีคุณพ่อกับคุณย่าที่ทำอาหารนะคะ ผัดผักเนี่ยค่ะหนูไม่ชอบค่ะ
อ๋อไม่ชอบกินอาหารไทย
ใช่หนูชอบพวกแบบว่าอาหารฝรั่งเนี่ยค่ะแบบนมชีสเนยอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อื ม
ก็เลยต้องเป็นคนเข้าไปทำเอง
แล้วอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องเป็นขนมคีโต
จริงๆ ขนมหนูค่ะ มันก็เริ่มมาจากที่มันเป็น original ค่ะ เริ่มจากทาร์ตสับปะรดค่ะ แล้วก็มาเป็นบราวนี่ แล้วก็พอดีกับช่วงนั้นที่คุณแม่เริ่มลดน้ำหนักแบบคีโตอะค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ซื้อขนมมาอย่างเงี้ยค่ะ บราวนี่อย่างเงี้ยแหละค่ะ มันไม่อร่อย
อืม
มันขม มันไม่หวานเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็เลยเอามาดัดแปลงสูตรให้มันเป็นบราวนี่คีโตที่ไม่ขมมาก แล้วก็ไม่ได้หวานมากค่ะ บนบราวนี่ค่ะ จะมีแบบว่าซอสสตรอเบอรี่อยู่ข้างบนนะคะ
อืมอ่ะแล้วแบบสูตรอะไรอย่างเงี้ยคือเราเรียนรู้ขึ้นมาแบบคิดขึ้นมาเองเลยไหมคะหรือว่าต้องไปดูจาก YouTube อะไรอย่างเงี้ย
สูตรหนูก็เอามาดัดแปลงเองหมดเลยค่ะ
อ๋อได้แรงบันดาลใจอะไรมาจากไหนไหมทำขนมพวกเนี้ย
หนูชอบดูแบบว่าพวกรายการอาหารนี่ค่ะแบบ Food Network อะไรเงี้ยค่ะ Gordon Ramsay อย่างเงี้ยแหละค่ะ
อืม
ก็เลยชอบเอาอาหารพวกนั้นแหละค่ะมามาดัดแปลงมากกว่าค่ะ
แล้วเราเริ่มขายได้ยังไง
ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เทศกาลนี้ค่ะ แจกของขวัญคุณแม่ก็เอาไปแจกเพื่อนเนี้ยพอได้
อืม
feedback กลับมาดีอย่างนี้หนูก็เลยเริ่มเปิดเพจริสามาสเตอร์เชฟเนี่ยแหละค่ะใช่
อ่า
พอปล่อยขนมตัวแรกเป็นทาร์ตสับปะรดปุ๊บ feedback กลับมาดีอีกหนูก็เลยเริ่มปล่อยตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามตัวที่สี่ต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนตอนนี้มีขนมประมาณสิบสี่ตัวแล้วค่ะ
อ๋ออย่าง อันเนี้ยเข้าเรื่องก็คือตอนที่เราแบบขายขนมช่วงพีคๆเนี่ย
ค่ะ
ได้ข่าวมาว่าเราโดนกระแสบูลลี่นิดนึงคือเราแบบจัดการความรู้สึกยังไงเป็นพี่พี่คือร้องไห้แล้วแบบพี่พี่พี่เลิกทำแล้วอะ
อืม ก็จริงๆหนูก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะ เพราะว่าหนูคิดว่าหนูมีเรื่องอื่นให้กังวลเยอะกว่านั้นอีกค่ะที่บอกเขาบอกว่าการบ้านแค่ตามงานก็จะทำไม่ทันอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ เพราะว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
ใช่พอเหมือนว่าลูกค้าหนูลูกเพจหนูรู้ก็แบบว่าโอ้โหให้กำลังใจเพียบค่ะ หนูคิดว่าเป็นเด็กอะค่ะ มันยังต้องการสารอาหารทั้งห้าหมู่ค่ะ
แล้วอย่างขายขนมครั้งแรกนี่แบบขายดีถล่มทลายเลยไหมคะ
ก็ล็อตแรกก็มีค่ะแบบว่าออเดอร์เข้ามาตอนสี่ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ อุ๊ยสต็อกไม่พอวิ่งลงมาทำอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้แล้วเราก็ต้องตื่นไปเรียนอีกนะ
ใช่
สุดยอดเก่งมากแบบขยันมาก
หนูมีความสุขที่ได้ทำอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า
อ๋อ
ลูกค้าหนูควรจะได้รับความใส่ใจ แล้วก็ได้รับความแบบว่าดูแลให้ดีที่สุดค่ะ
แบ่งเวลาเรียนยังไงแบ่งเวลาเรียนเล่นแล้วก็ทำขนมเนี่ยแบ่งยังไงอะ
ก็เลิกเรียนกลับมาจากโรงเรียนก็สักสี่โมงกลับมาเคลียร์ออเดอร์อะไรพวกนี้ค่ะ พอหนูตั้งบริษัทค่ะ ก็เลยเริ่มมีเหมือนแบบว่ามีทีมงานที่มาช่วยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มทำการบ้านค่ะ ถ้าเหลือเวลานิดหน่อยก็จะแบบว่าเล่นเกมนิดนึงค่ะ
อ่า
ใช่
แล้วอย่างนี้แบบเคยแบบเคยงงแงไหมแบบว่าวันไหนแบบไม่อยากทำแล้วอะไรเงี้ยขี้เกียจจังเงี้ยมีไหม
ไม่ค่ะ เพราะหนูรู้สึกว่าหนูได้ทำในสิ่งที่หนูชอบ แล้วหนูก็ชอบในการทำสิ่งนั้นค่ะ
สุดยอดเป็นคำตอบที่แบบว่า <laughs> ยกนิ้วให้แล้วตอนนี้ขนมอะไรที่แบบขายดีที่สุดอะคะ
ถ้าเป็น original ค่ะ ก็จะเป็นทาร์ตสับปะรดอย่างเงี้ยแหละค่ะ คือมันเหมาะกับการเป็นของฝาก ก็แบบว่าคนก็ซื้อไปฝาก ถ้าเป็นแบบคีโตค่ะ ก็จะเป็นพวกขนมปัง แล้วก็พวกซอส dip ทั้งหลายแหละค่ะที่ขายดีขนมคีโตหนูค่ะ
อืม
ก็คือแบบคนเป็นเบาหวานก็ทานได้นะคะ
อืม
ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลค่ะ
แล้วอย่างนี้แบบขายขนมอะเพื่อนที่โรงเรียนแบบเกาะแน่นเลยไหม
อย่าเรียกว่าจ่ายตังค์ดีกว่าค่ะ เรียกว่ามาขอกินดีกว่าค่ะ <laughs> นิสาชีสเค้กอยู่ไหนชีสเค้กชีสเค้กชีสเค้กเจอหน้าปุ๊บชีสเค้กอย่างนี้เลยค่ะ
ช่วงนี้แบบรายได้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็มันก็เป็นหลักล้านแล้วค่ะตอนนี้
แล้วเราได้จับเงินล้านเนี่ยในอายุเท่านี้เองอะเรามีความรู้สึกไงบ้าง
ภูมิใจกับสิ่งที่หนูได้ค่ะ แต่หนูก็คิดว่าถ้ามันทิ้งอยู่ในบัญชีเฉยๆ มันก็คงแบบว่าเสียประโยชน์ก็หนูคิดว่าถ้าหนูเอาไปลงทุนอย่างอื่นก็น่าจะดีกว่าค่ะ ตอนนี้เงินหนูก็ไปลงทุนกับคอนโดอะไรพวกนี้อยู่ค่ะ
อืม
ใช่ อย่างตอนเด็กๆค่ะ อยากแบบว่านั่งเซ็นเอกสารในออฟฟิศอย่างเงี้ยแหละค่ะ พอได้เป็น ซี อี โอ ตัวจริงปุ๊บ โอ้โห งานหนักกว่าเดิมเลยค่ะ <laughs> ทำขนมก็คือทำประจำอยู่แล้ว แล้วยังต้องมานั่งทำบัญชี แล้วก็โอ้จัดออเดอร์ทำอะไรอย่างนี้เอง เราก็ต้องลงไปศึกษาเรื่องกับมันด้วยอย่างเงี้ยแหละค่ะ
เราต้องทำเป็นหลัก ตอนเรียนออนไลน์อ่ะเราแบ่งเวลาทำขนมยังไงอ่ะ
เรียนไปด้วยทำไปด้วยเลยค่ะเรื่อยค่ะ
เช็คชื่อลิสามาไหม
เปิดไมค์มาค่ะ
แล้วก็ปิดทำต่อ
แล้วก็ทำต่อค่ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้แบบคุณครูแบบถามคำถามอ่ะแบบลิสาตอบหน่อยอ่ะ
เพื่อนข้อนี้ตอบอะไรหรอ
เพื่อนก็แบบเป็นฝ่าย support เราเหมือนกันนะ
เพื่อนก็ช่วยค่ะแบบว่าอันนี้ตอบอย่างนี้นะโอเคค่ะ
พี่อยากจะเห็นน้องริสาทำขนมค่ะ เราเราไปทำขนมกันเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
โอเค กว่าจะมาเป็นแบบนี้ได้อะใช้เวลานานไหมคะ
ก็
กว่าจะคิดกว่าจะทดลอง
หลายเดือนนะคะทิ้งไปเยอะเหมือนกันค่ะ
อืมเคยแบบนั่งร้องไห้บ้างไหมแบบทำไม่ได้สักทีอะไรเงี้ย เคยไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าทำไปเรื่อยๆแต่มันก็ได้เองค่ะ
โอ้โห โดนใจพี่อีกแล้ว แล้วขนมปังคีโตของริสาเนี่ยมันพิเศษยังไงคะ
ขนมปังของหนูอะค่ะจะใช้เป็นพวกธัญพืชค่ะไม่ได้ใช้เป็นไข่ขาวอะค่ะ
อันนี้ราคาก้อนละเท่าไหร่คะ
ก็ทั้งปอนด์นะคะก็ได้สักสิบสองสิบสามแผ่นอย่างเงี้ยแหละค่ะก็หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทเนี่ยค่ะที่พี่เห็นทั้งหมดอันนี้คือออเดอร์ส่งพรุ่งนี้ค่ะ
อืม สุดท้ายพี่อยากจะให้น้องริสาฝากถึงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่แบบเขามี passion เหมือนน้องริสา แต่เขาอยากต่อยอดมาเป็นธุรกิจอะไรเงี้ย
อือฮึ
มีแนวคิดยังไงคะ
ก็อย่างแรกค่ะหนูคิดว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาค่ะให้รีบคว้าเอาไว้แล้วก็ให้กล้าลงมือทำค่ะแล้วก็อย่างที่สองค่ะหนูว่าโชคดีที่หนูได้เริ่มต้นทำธุรกิจด้วยความชอบของหนูมันก็เลยทำให้หนูแบบว่ารู้สึกสนุกกับมันค่ะอดทนพยายามไปกับมันอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องริสามากเลยนะคะ วันนี้เนี่ยน่าจะได้มุมมองความคิดดีๆจากเชฟอายุน้อยที่เขามีความฝันแล้วเขาก็เปลี่ยน passion ให้เป็นธุรกิจทำเงินนะคะ ในอายุเพียงแค่นี้เอง และหวังว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมทุกคนอาจจะได้ไอเดียดีๆจากน้องริสาไปไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในรายการสุด Teen ฝันให้ไกลไปให้สุดของคนวัย Teen นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย